มันมีประเด็นเรื่องคลองอ่างเนาะก็เลยคิดว่ามาดูที่จริงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเดินตรงคลองจุดเริ่มต้นตรงนี้ที่เรากำลังต่อขยายไปป้อมมหาการหลังจากนั้นเราก็จะเดินไปที่คลองอ่างเฟสแรกที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็จะผ่านตรงสะพานเหล็กไปถึงจุดสะพานหันแล้วก็จะพาไปดูตรงที่เราจะเชื่อมไปทางปากคลองตลาด หัวใจหัวใจของคลองอ่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นท่อนเดียวคลองอ่างเนี่ยมันไปเชื่อมกับถ้าตอนเหนือเนี่ยก็ไปเชื่อมกับคลองแสนแสบคลองบางลำพูนะครับแต่ว่าถ้าตอนใต้เนี่ยก็จะไปเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดของปากคลองตลาดนั้นในส่วนเฟสแรกที่พัฒนามาก่อนเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองครับวันนี้ก็จะทำให้เห็นว่ามันเชื่อมไปทางเหนือยังไงแล้วเชื่อมไปทางใต้ยังไงนะครับหัวใจของมันคือการเชื่อมต่อ ก็หัวใจที่สองก็คือการทำอย่างไรให้ชุมชนมามีส่วนร่วมกับการพัฒนาให้ยั่งยืนขึ้นก็ทางเขตทางพระนครกทมทำเพิ่มเติม เราเรื่องแรกก่อนก็คือการเชื่อมต่อ เมื่อกี้ท่านปลัดได้อธิบายสั้นๆแล้วว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้ฮะคือจุดของสะพานดำรงสถิตดำรงสถิตนะครับซึ่งเป็นจุดปลายของเฟสหนึ่งที่ทำเสร็จไปก่อนก็จะเชื่อมไปถึง ป้อมมหาการที่จะลิงก์ไปสู่คลองบางลำพูและก็คลองแสนแสบ ปัจจุบันเนี่ยการระบายน้ำเนี่ยได้ทำการปรับปรุงตลิ่งเขื่อนแล้วนะครับแล้วก็จะส่งต่อให้สำนักโยธามาทำทางเดินริมน้ำ ซึ่งปัจจุบันที่เห็นเป็นภาพที่จุดที่เราอยู่เนี่ยจุดที่กรุงเทพมหานครยังไม่ได้รับมอบมาจุดที่ทางผู้รับเหมาเนี่ยเขากำลังทำเขื่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสำนักการโยธาเนี่ยก็จะมีการประกาศ ร่าง คิว อาร์ เพื่อที่จะหาผู้รับเหมามาทำ พื้นถนนตรงนี้ครับสองฝั่งฟุตบาทเชื่อมต่อไปยัง คลอง แสนแสบนะครับแล้วก็คลองบางลำพู เขื่อนเป็นวัน
ในหลักการวันนี้นโยบายท่านผู้ว่าก็คือเดินทางดีนะคะวันนี้เราอยากเห็นเส้นทางเดินเชื่อมต่อเดินได้เดินดีจากจุดนี้ยาวไปถึงตรงป้อมมหาการนะคะมันมีคลองคลองหนึ่งที่สทนทำเนี่ยยังไม่ข้ามคลองเดี๋ยวก็จะมีการจัดสรรงบประมาณมาปรับปรุงข้ามไปพอไปถึงจุดตรงสวนในป้อมมหาการก็พักได้แต่ถ้าจะข้ามถนนเดินต่อไปทางนู้นเดี๋ยวบางลำพูก็จะทำนะคะอันนี้เป็นทางเดินที่จะเกิดขึ้นสองข้างของริมคลองที่เป็น ของคูเมืองเก่าเนี่ยนะคะในส่วนของทางนู้นที่จะออกไป ในทางการเดินเรือนะคะทางนี้จะมีการเดินเรือเช่นกันนะคะเป็นเรือเล็กนะคะคล้ายๆเวนิสตะวันออกแหละแต่ว่าถ้าจะออกไปทางนู้นก็สามารถที่จะเดินเรือออกไปทางคลองแสนแสบไปคลองกระเบือนะคะแต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือถ้าเราสามารถเชื่อมอันนี้เดินก็ได้ล่องเรือก็ได้จุดปลายทางทางด้านนู้นที่เป็นจุดที่น่าจะพัฒนาได้อีกก็คือจาก คลองโอ่งอ่างไปจนถึงปากทางที่จะออกแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนั้นถ้าใคร ช่วงที่มีย่านย่านสร้างสรรค์ตรงไปรษณียาคารตรงนั้นจะมีมุมที่น่าจะพัฒนาได้มีสวนสามสวนเชิงสะพานพุทธ ซึ่งถ้าเราทำตรงนั้นได้แล้วเราสามารถจะเดินข้ามสะพานพุทธผ่านสะพาน ข้ามแม่น้ำสะพานเจ้าพระยา สะพานลอยฟ้า
มาเป็น
ข้ามไปฝั่งนู้น
ได้
ก็จะมีทางเดินต่อไปได้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นความตั้งใจที่จะพัฒนาเส้นทางเดินได้ ล่องเรือได้นะคะทางรถพอมาได้ในรอบนี้รถไฟฟ้ามาถึงแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูพื้นที่จริงด้วยกันจะได้เห็นภาพนะคะ
ครับ เราเดินไปทางนู้น
ได้เลยค่ะมาเยี่ยมเมืองไทยเขาถามหมอว่าเขามาได้สะดวกหรือยังหมอก็เลยเรียนว่าท่านผู้ว่าเนี่ยให้การบ้านเรื่องการปรับทางเดินเท้าแล้วก็เมื่อสองเดือนที่แล้วเรามีการพาแฮนดี้แคปเรามาเที่ยวนอกวังนอกทะเลเขาก็ว้าวใหญ่เลยแล้วก็ถ้าทำได้ น่าจะเป็นได้ นอกเหนือจากคนไทยเดินได้เดินดีค่ะ
เขาเป็นชาติอะไร
อันนั้นสวีเดน แล้วก็พอนายกมาเยี่ยม เขาก็อยู่รอหมอเลยบอกว่าให้เรียนนายกเลยเขาอยากเที่ยวเมืองไทยพอนกเขาก็ทำคุยกับนายกน่ารักมาก อันนี้เป็นท่าเรือ อันนี้เป็นท่าเรือซึ่งสามารถจะล่องเรือมา เย็นๆสวยมากนะคะแล้วถ้ากลางคืนเห็นไฟตรงนี้จะมีการประดับไฟ ถ้าน่าจะชวนนักข่าวมาล่องเรือยามเย็น ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับอุ้มไม่อยู่ฮะ
อ๋อนี่ก็ไปต่างจังหวัด
โอ้ เดี๋ยว
พูดอะไร ใจเย็นใจเย็น
เออที่ไปดูตรงนั้นกัน
เรียกว่าเป็น ชาวไอร์แลนด์นะคะ เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณ คลองโอ่งอ่างนะคะรับรองว่า
สวัสดีครับ ได้ยินกันไหมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองโอ่งอ่างนะครับ ท่านรองสานนท์ได้ลงพื้นที่
ครับ โอ้อะไรนะเอา อ๋อฮะ พอช่าง มีมีหลายอัน
นี่ก็เป็น street art นะครับของศิลปินชาวไอร์แลนด์นะครับที่ได้มาวาดไว้นะครับ
ตรงนี้เป็นศิลปินชาวไอร์แลนด์ครับทางเครือข่ายประชาคมสะพานหันเนี่ยโซนนี้ครับเขาก็ชวนเชิญมาเนาะ
ใช่ครับ
เชิญศิลปินมาก็ใช้เวลาประมาณไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองก็ เสก
ในจุดค่าใช้จ่ายใดๆ
เรื่องใจด้วยแล้วก็เขาก็เอาแรงบันดาลใจสองอย่างมีเตะยักษ์นะครับมีดอกไม้พอสุดท้ายเนี่ยอันนี้ให้ดูเองว่า
เป็นตัวอะไร
ว่าเป็นตัวอะไรแล้วกันก็คิดว่าน่าจะเป็นอัตลักษณ์ที่เขามองว่าเอออย่างน้อยๆก็เป็นสิ่งที่เขาพบเจอในในเมืองไทยครับเพราะผมคิดว่าจริงๆหัวใจสำคัญเลยอ่ะชุมชนเข้มแข็งก็เป็นคนชวนมาด้วยนะก็มาชุบชีวิตพื้นที่ที่กทมเรามาเลย พอมีอะไรเพิ่มเติม
ก็ในส่วนของ คือในส่วนของพระนครนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับได้คุยว่าได้แนะนำลูกค้านะครับว่าเราจะมีการพัฒนาปรับปรุงในบริเวณ นะครับของทางขึ้นมานะครับก็มีข้อสรุปว่าเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมเป็นลักษณะอีเวนต์ต่างๆที่มีการถ้าท่านเห็นเนี่ยเหมือนกับสถานสัปดาห์หนังสือเวลาท่านไปท่านจะเห็นคู่มือมากเช่นเดียวกันสะพานเหล็กเนี่ยมีจุดแข็งนะครับลักษณะโดดเรื่องของเล่นของเล่นสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมานะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะจัดกิจกรรมสัปดาห์ของเล่นของสะพานเหล็กนะครับโดยณขณะนี้นะครับทางแกนนำได้มีความร่วมกันทางการผิดชอบและทางนี้เขตกำลังไปเชิญชวนผู้ประกอบการที่เป็นผู้ค้าของเล่นไม่ว่าจะเป็นห้างเมกานะครับที่จะเข้ามาด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมเชิญชวนเข้ามาเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าไว้ว่าภายในเดือนเมษายนนะครับก่อนสงกรานต์นะครับเราจะมีการจัดกิจกรรมในส่วนนี้ขึ้นมาตั้งเป้าไว้ว่า
อ่าคาดว่างานอาร์ตทอยที่ว่าเนี่ยค่ะจะจัดบริเวณพื้นที่โซนนี้หรือว่าโซนข้างหน้าคะท่านผอ
คือมันต้องสองส่วนครับท่านสะพานโอ่งอ่างเนี่ยมีสองส่วนเป็นแรกนะคือตรงนี้ที่ท่านอยู่เนี่ยเป็นสะพานเหล็กนะครับสะพานเหล็กอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสะพานหันนะครับจะมีอีกสองส่วนเพราะฉะนั้นมันต้องเชื่อมโยงทั้งสองส่วนให้ได้นะครับแต่ณขณะนี้นะครับสะพานเหล็กก็มีลักษณะเฉพาะตัวของเขาเราก็จะมีการผลักดันนะครับเรื่องอีเวนต์นะครับโดยการจัด
อัตลักษณ์ต่างกันเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะดีกว่านะ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเปิดหมวกของเด็กนักเรียนเขานะครับ น่ารักมากครับ
ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวแม่บอกคนใจ ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวแม่บอกคนใจ อยากได้ไอ้เป็นคนแท้ อยากได้ไอ้มาเป็นแฟนกับป่าชายแดนกัมพูชา
มันจะเป็นขยาย ขยายเป็นทางเลย
ครับ
ที่ไหน
ไม่ที่ถ้าเราไปที่ คือมาว่าคนเอามาขอความร่วมมือกัน
เขามาลงพื้นที่
น่าจะเอา แล้วมันคลาสสิก แล้ววันนี้ถ้าเราทำหลังบ้านให้เป็นหน้าบ้าน ย่านไหน
จะปิดคนที่เขากินวะ แล้วขยับไปตรงนี้นิดนึงอ่ะ อยู่ตรงสะพานก็ได้
พี่วุฒิเอาไมค์มาวะ จะใช้ปะ เอาให้พี่ก๊อฟถือปะ
เอาเลยไหมครับ
โอเคของครับ
พร้อมครับ
มีคำถามอะไรไหมครับ ครับ
ครับถ้าเอาแบบตรงประเด็นเลยนะครับคือหลายคนก็จะมองว่ามันเราได้ สืบทอดนโยบาย ผู้ว่าชุดที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนตามตรงเลยว่าจริงแล้วทุกการพัฒนาเนี่ยมันมีข้อดีทั้งนั้นเลยก็สิ่งที่ท่านผู้ว่าเข้ามาเราก็ต้องการที่จะต่อยอดจากเดิมที่ทำไปเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยคือตรง ที่มีการพัฒนาไปแล้วประมาณ เก้าร้อย เมตรเดิมปีหกเจ็ดเนี่ยเราก็ต่อเนื่องไปแปดร้อยเมตรซึ่งต่อจากตรงสะพานดำรงสถิตที่เราเดินมาเมื่อกี้ขึ้นไปจนถึงถนนบำรุงเมือง แล้วก็ปีหกแปดเนี่ยก็จะเดินต่อจากบำรุงเมืองเนี่ยต่อไปทางป้อมมหาการแล้วไปเชื่อม นะครับก็ต้องเคลียร์ตรงๆเลยครับว่าไม่ไม่มีการหยุดนะครับเราพัฒนาต่อเนื่อง ก็คิดว่าการปรับปรุง ส่วนนี้เนี่ยเป็นหัวใจของคลองโอ่งอ่างเพราะว่าถ้าเราดูไปภาพคลองโอ่งอ่างในแผนที่นะครับส่วนที่ทำไปแล้วเนี่ยเก้าร้อยเมตรแรกอยู่ในส่วนของทิศใต้ซึ่งเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าส่วนที่เชื่อมไปทางทิศเหนือเนี่ยมันจะไปชนกับคลองแสนแสบแล้วก็ไปเชื่อมกับคลองบางลำพูนะครับซึ่งจะทำให้การสัญจรเนี่ยไม่ใช่แค่เชื่อมคลองอย่างเดียวมันเป็นการเชื่อมย่านด้วยนะครับถ้าใครเดินตรงนี้จะเห็นว่าตรงสะพานหินที่เราเดินผ่านมามันเชื่อมกับเส้นวานิชหนึ่งและเส้นสำเพ็งซึ่งตรงนี้ก็จะมีคนจับจ่ายใช้สอยสำเพ็งเนี่ยเยอะมากก็สามารถเดินมาต่อที่คลองอ่างนะครับคลองอ่างเนี่ยก็จะเชื่อมกับตรอกหมอเม็กตรงนี้ก็จะเป็น บางตรงเป็นส่วนของพหุรัฐ ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมย่านจากสำเพ็งโอ่งอ่างไปพหุรัฐแล้วถ้าเราเชื่อมจากคลอง ที่เราทำไปทางทิศเหนือเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับตรง เส้นรถไฟฟ้าทางสามยอดแล้วก็ไปเชื่อมกับประตูผีแล้วก็ไปเชื่อมกับบางลำพูที่อยู่ด้านบนแล้วก็เชื่อมข้าวสารนะครับนั่นแปลว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราทำเชื่อมต่อได้จริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้การเดินจากเยาวราช ตลาดน้อยเยาวราชมาถึงสำเพ็งมาถึงคลองโอ่งอ่างปากคลองตลาดพหุรัฐเชื่อมไปถึงสามยอดประตูผีบางลำพูข้าวสารก็จะเป็นการเชื่อมโยงย่านเชื่อมโยงการท่องเที่ยวที่ สามารถเดินได้ทั่วจริงๆครับ
แต่คนอาจจะไปโฟกัสที่ว่ามันซบเซาลงไปจากเดิมที่มันเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมทั้งต่างชาติคนไทยแต่ตอนนี้เท่าเท่าที่มาเดินตรงนี้ขนาดย่านที่เป็นญี่ปุ่นแล้วนะที่เคยเป็นอินเดียที่แบบคนมาเยอะแยะ ก็ซบเซาไปมากอันนี้ฮะคนอาจจะมองตรงนี้ก็จะมาฟื้นฟูยังไงทำไมเราถึงไม่มีการเรียกสานต่อพวกอีเวนต์ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนทุกทุกช่วงสุดสัปดาห์ตรงนี้มักจะมีการจัดอีเวนต์ขึ้น
ครับ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วก็ได้มาพูดคุยต้องบอกว่าช่วงที่มัน drop ไปเนี่ยมันมีช่วงโควิดด้วยแล้วหลังจากช่วงโควิดเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการพูดคุยกับประชาชนใหม่ซึ่งทางเขตเข้ามาคุยกับประชาชนความยากของเขาอาจจะมีสองเขตคือสัมพันธวงศ์กับนครแล้วประชาคมเนี่ยเป็นประชาคมสองฝั่งซึ่งจะผลัดกันจัดกิจกรรมบ้างนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้ามาคณะทำงานร่วมสองประชาคมก็จัดอีเวนต์ต่างๆเพื่อกระตุ้น สิ่งที่เราเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นอันแรกก็คือประชาคมเดิมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แต่เดิมเนี่ยประชาคมเนี่ยเขารวมกันเป็นหนึ่งแต่พอเราเข้ามาเนี่ยมีการแบ่งกันสองสามประชาคมก็จุดแรกที่เราอยากให้ทำให้ยั่งยืนก็คือว่าขอให้ขอให้ประชาคมเนี่ยรวมตัวกันซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็น process ที่ประชาคมเขายังรวมตัวอยู่แต่เราก็ไม่ได้รอให้ประชาคมรวมตัวกันอย่างเดียวด้วยกำลังของกรุงเทพมหานครก็ลงมาสานต่อกิจกรรมนะ ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีงานเป็นช่วงๆเนาะเราคงทำได้ไม่ทุกสัปดาห์สิ่งที่เราทำก็คืออย่างเช่นงานลิตเติ้ลอินเดียจัดงานปาวลีจัดที่ไปว่างานพวกประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทงงานสงกรานต์งานที่จัดอยู่ตลอดหลายเดือนเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามาลงที่คลองโอ่งอ่าง จนล่าสุดเนี่ยก็มีการจัดงานลอยกระทงดิจิทัลทางออนไลน์ก็ได้รับรางวัลจากนานาชาติด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้หยุดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทางท่านผอเขตก็จะมีกิจกรรมอาจจะให้ท่านเสริมนิดนึงว่าจะทำอะไร
ครับ ครับผมที่ผ่านมาเนี่ยเราลงพื้นที่นะครับเราก็รับทราบว่าในของของกลางนะครับเราก็พยายามเช็คจากกิจกรรมอีเวนต์นะครับที่จะทำให้เห็นว่าเอ่อทางการกิจกรรมส่วนทางที่เราก็ต้องของการ ทำเสียงของนะครับขนาดสามีแข่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยลงพื้นที่แกนนำของลูกค้านะครับว่าเราจะทำอะไรกันนะครับในพื้นที่เรานะครับกิจการนะครับสัปดาห์ของนะครับซึ่งมติที่ผมมีทางเข้าด้วยนะครับขณะนี้นะครับเราก็ได้มีการจับมือกับทางแกนนำนะครับโดยลงพื้นที่นะครับเชิญชวนผู้ประกอบการ ค้าของเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาก็ตามตามรายล้อมในพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อเชิญชวนมาที่การนะครับซึ่งคาดว่านะครับเราจะมีการรวมตัวกันจัดได้นะครับประมาณก่อนสงกรานต์นะครับและขณะนี้คือการการบริการของของเขตนครนะครับ
ขอถามเรื่องมาตรการความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดนะคะผอว่าในเรื่องของคนเร่ร่อน homeless อย่างเงี้ยค่ะเรามีนโยบายยังไงแล้วก็ความสะอาดการทิ้งขยะต้นถุงขยะอะไรค่ะ
ครับก็คือในส่วนของ homeless ที่มานะครับก็ก็มีบางส่วนนะครับเราได้มีการของ นะครับในการติดตามนะครับตลอดนะครับการเอ่อความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งนะครับการนอนบนส่วนที่นั้นไม่สามารถนอนที่ทางได้นะครับส่วนเรื่องของการขยะนะครับตรงนี้ก็ต้องทางเขตเนี่ยก็รองรับขยะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อในการรองรับขยะที่มีการทิ้งที่ไม่บอก ไว้นะครับส่วนความสะอาดและสวนข้างเขตเนี่ยนะครับเขตมีแผนในการดำเนินการนะครับล้างทางเท้าความสะอาดนะครับทุกเดือนนะครับส่วนเรื่องสวนนะครับไม่ว่าการการแนวทางของเราเนี่ยก็คือการดำเนินการเพิ่มปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ความสวยงามในหน้าของ
ก็อย่างอย่างที่เรียนไปนะฮะมันเป็น part ของการก่อสร้างส่วนต่อขยายซึ่งทางสำนักระบายน้ำก็มีผู้ดูแลอยู่ก็กำลังจะ จบสัญญาแล้วจากนี้เนี่ยทางสำนักโยธาก็จะเข้ามาปรับปรุงทางเดิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเรากำชับผู้รับเหมาเลยว่าดูแลให้เขาดูแลเรื่องที่ต่อด้วย มากกว่านั้นเนี่ยเขตก็ได้ลงกำชับ ที่วันนี้เราก็ว่าเรา คิดว่าเราต้องกำชับผู้รับเหมาให้ดูแลให้ดีแล้วก็อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวจะมีรอยต่อระหว่างสำนักโยธาเราก็จะมาทำ
ครับในส่วนของประมงนะครับก็ ตอนนี้เนี่ย ได้เลย ทำได้เลย
เป็นการการทางเขตก็ก็เห็น
ก็ในเบื้องต้นได้คุยกับท่าน บางส่วนแล้วซึ่งตอนนี้กำลังวางแผนครับที่จะทำ มีกิจกรรมต่อเนื่องซึ่งกิจกรรมแรกที่จะทำในระยะแรกนี้คือช่วงสงกรานต์ คลองอ่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเริ่มกันด้วยเรื่องของลอยกระทงเสมอไปน้ำเองจริงๆมันเกี่ยวข้องกับสงกรานต์ด้วยนะครับส่วนรูปแบบการจัดกิจกรรมที่ผ่านมารวมถึงที่ทำในภายหน้านะครับอันนี้จะเห็นว่านี่ครับลอยของเราดิจิตอลที่เราได้รางวัลระดับโลกเหมือนกันนะครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีใจแต่ว่าในส่วนกิจกรรมที่เราจะทำในช่วงสงกรานต์ก็จะต่อเนื่องกับท่านทางทางของพระนครก็จะทำกิจกรรมเรื่องส่งเสริมเรื่องของเล่นนะครับซึ่งเป็นกิมมิคสำคัญของเขตพระนครซึ่ง
โอเคโอเคโอเค
จะก่อนสงกรานต์แล้วก็มีสงกรานต์ก็จะมีกิจกรรมสอดรับกันขึ้นมานะครับก็จะมีการฟื้นกิจกรรมที่เราเคยเห็นกันอยู่เป็นประจำในเรื่องของเรื่องของเรือแคนูหรือว่า จะเป็นกิจกรรมที่ในส่วนของมีการนำอาหารที่อร่อยจริงๆอาหารย่านนี้อร่อยอยู่แล้วคือฝั่งนี้เป็นของอินเดียฝั่งนี้เป็นผู้ค้ารายย่อยที่ที่ก็มีผู้ถ้าเดินมาเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่ามีมีประชาชนมารับประทานอาหารกันอย่างต่อเนื่องครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะเริ่มทำต่อเนื่องกันมาเราจะประสานทางพระนครอย่างใกล้ชิดในการทำกิจกรรมให้มันคึกคื้นมากขึ้นในวันข้างหน้าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กลับมาคึกคื้นได้แน่นอนครับ
คือว่าวิถีคลองก็ต้องฟื้นแต่วิถีชีวิตคนริมคลองเป็นเรื่องใหญ่ ตอนยั่งยืน
ประหลัดครับประหลัดครับประหลัดครับตรงกลางดีกว่าครับประหลัดครับตรงกลางครับ โอเคขอบคุณครับ
ผมจะขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนขึ้นได้ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องทั้งสองฝั่งคลองวันนี้เรามาฟื้นคุณภาพน้ำคุณภาพคลอง เรากำลังจะฟื้นเวนิสตะวันออกของประเทศไทยแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของคนริมคลอง ตอนนี้มีอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งสองเขตวันนี้มีหน้าที่ที่จะมาส่งเสริมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขณะนี้เรามีการจัดเตรียมคณะกรรมการที่ขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาเขตทั้งพระนครทั้งสัมพันธวงศ์ ย่านเหล่านี้คือย่านสร้างสรรค์ที่เชื่อมต่อได้เป็นแผ่นใหญ่และ เป็นอัตลักษณ์ของกรุงเทพมหานครนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวฟื้นจริงๆต้องฟื้นที่คนค่ะ คนต้องมาช่วยกันแล้วเราคือตัวเสริมที่สำคัญ ตรงนี้แหละค่ะ ช่วยกันนะคะ
มีส่วนที่เราจะเราจะเดินไปนิดนึงครับเริ่มจากทางท่านปลัด ก็คือว่าเออมันมีส่วนหนึ่งที่ถ้าเราเดินต่อไปเนี่ยเชื่อมกับปากคลองตลาดซึ่งถ้าใครได้ไปตรงปากคลองตลาดช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนเย็นเนี่ยจะมีหนุ่มสาวโดยเฉพาะสาวนะครับซื้อดอกไม้กันเยอะเลยก็เดินเล่นกันมากแต่ว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้มันยังไม่ไปเชื่อมกับพื้นที่ส่วนอื่นโดยเฉพาะคลองอ่าง หัวใจของที่มันไม่เชื่อมเนี่ยถ้าท่านดูตัวรูปที่ที่โชว์อยู่ตรงนี้จะเห็นว่าเจ้าภาพเยอะเหลือเกินถ้านับเนี่ยเป็นสิบเจ้าภาพ เช่นตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือคลองอ่าง บริเวณคลองอ่างก็เชื่อมกับ ตรงพื้นที่ปากคลองตลาดจะเห็นว่ามีเป็นพื้นที่ของทางหลวงชนบทนะครับเป็นพื้นที่ที่สนยสำนักโยธาดูแลเป็นพื้นที่ที่สำนักผังเมืองดูแลอนุสาวรีย์เป็นพื้นที่ที่สำนักงานเขตดูแล เป็นพื้นที่ที่สำนักวัดดูแลสำนักวัฒนธรรมท่องเที่ยวเนี่ยดูแลตัวไปรษณียาคารจำลอง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีกรมเจ้าท่าดูแลท่าเรืออยู่ด้วย นั้นจะเห็นได้ว่าการเชื่อมโยงทั้งหมดนี้ยากมากถ้ามีเจ้าภาพหลายคน แล้วก็ล่าสุดที่สวนลอยฟ้าที่ข้ามไปฝั่ง ก็สำนักสิ่งแวดล้อมเป็นคนดูนะครับแล้วก็เพิ่งมีมติประชุมรวมไปว่ามันไม่มีทางเลยฮะจะพัฒนาได้ถ้ามันมัน fragment แบบนี้นะครับเราก็เลยรวมทั้งหมดทั้งแผงเนี่ยครับให้ทางสำนักสิ่งแวดล้อมเป็นคนดูแลเพียงผู้เดียวเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ ตัดรั้วรังรั้วให้คนเดินเชื่อมกันได้ดูแลสวนหญ้าต้นไม้ต่างๆให้คนเดินกันได้แล้วก็มาลิงก์กับทางตรงสวนที่เขาจะต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนี้ครับซึ่งมาเชื่อมกัน งั้นตรงนี้เนี่ยคือหัวใจว่าเราจะเชื่อมย่านปากคลองตลาดจะเชื่อมกับคลองอ่างยังไงทำไงให้คนเดินเนี่ยเดินสนุกเลยเดินทั่วเลยก็จะมาจากการเชื่อมแบบนี้แล้วนะกรุงเทพมหานครเนี่ยคือเจ้าภาพเยอะเลยก็ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มอีกซึ่งตรงนี้ก็ถูกใส่ไว้ในงบประมาณปีหกสามนะครับก็จะรีบเร่งในการพัฒนาแต่ว่าส่วนของสำนักโยธาก็จะว่าริมน้ำนี่จะปรับปรุงตรงกายภาพฟุตบาททันทีเลยนะครับก็จะทำไปเป็นเฟสเป็นเป็นเฟสเป็นเฟส น่าจะประมาณนี้
ครับก็ก็คงจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่ท่านรองสารพูดครับว่าเราอยากจะเน้นเรื่องของทางเดินนะครับก็เดี๋ยว เดือนนี้แล้วเดือนหน้าเรากทมจะมีแคมเปญเรื่องของทางเดินเท้าด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับว่าสังเกตดีๆว่าทางเดินเท้ากรุงเทพมหานครตอนนี้เราปรับไปแล้ว เราจะเป็น Gen สี่ คือเป็น Universal Design ก็เดี๋ยวขอฝากเรื่องนี้ไปเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ ครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ นะครับ